มาครับคลิปนี้นี่เราก็จะมาวาดเจ้าซิมอนกันแบบยกตี้กันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็มีเวนด้าไปแล้วครับ มาคราวนี้ผมจะขอซิมอนบ้างครับเราก็วาดทรงกลมก่อนเลยครับ แล้วก็มีเส้นตรงเป็นเส้น balance ครับ เราจะได้วาดตาสองข้างให้มันเท่ากันได้นะแบบนี้เลยนี่วาดกลมๆครับ ตัวนี้ก็ทำท่าแบบกวนๆนิดนึงนะครับนี่ปากจู <laughs> แล้วก็มีหูแหลมๆเป็นเอกลักษณ์ของซิมอนนะครับนี่แล้วก็ตาปิดหน่อยนึงนะ กำลังแบบทำท่าชิวๆนะครับ แล้วนี่คือทรงผมนะครับ แล้วก็มีหนอน มีหงอนออกมานี่กลมๆเหมือนมนุษย์ต่างดาวครับ โอเค นี่ <laughs> ต่อไปเราก็มาทำการตัดเส้นแบบคร่าวๆได้เลยครับ นี่ตัดงี้เลยครับ วาดหัวกลมเนี่ยโอ้ปากกาผมเนี่ยอาจจะมีขีดติดบ้างไม่ติดบ้างนะ <laughs> เพราะว่า คือคุณภาพมันเริ่มไม่ค่อยจะดีแล้ว หัวก็เริ่มแตกแล้วด้วยนะ นี่ พยายามขีดให้มันตรงที่สุดเท่าที่จะตรงได้นะครับ <laughs> ส่วนผมนี่ไม่ค่อยจะตรงเลยว่ะ <laughs> ต่อไปเราก็ใช้สีเหลืองนะครับ yellow นะครับนี่ระบายมันทั้งตัวเลยอะนี่แบบนี้ครับระบายให้เนียบที่สุดเท่าที่จะเนียบได้นะครับ ประมาณนี้ครับโคตรเนียบ จากนั้นเราก็ใช้ lemon yellow นะครับทำการลงซ้ำนะเพิ่มความเนียนของผิวนะ ผิวมันจะดูหยาบกระด้างขึ้นเยอะนะครับไม่ใช่สิเรียบเนียนต่างหาก <laughs> มาครับตัวต่อไปเลยดีกว่าครับเราก็จะมาวาดเจ้าซิมอนแบบหน้าทะเลนทะเลนหน่อยนะครับตัวนี้ก็วาดทรงกลมขึ้นโครงก่อนเลยครับจากนั้นเราก็วาดปากก่อนเลย ปากตัวนี้ก็จะกว้างๆนะเพราะมัน ยิ้มได้ทะเลนมาก เนี่ยประมาณนี้ นี่คือเส้น balance นะครับแล้วก็วาดตากลมๆนี่แล้วก็แบบ ตามันออกจะแนวแนวกวนตีนขี้เล่นหน่อยๆนะอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็จมูกก็มีอะไร แทงๆลงไปในรูนะหรือว่าเป็นขนจมูกก็ไม่รู้ แล้วนอกนั้นก็ลักษณะคล้ายๆกับสัญลักษณ์ของซิมอนนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยตรงนี้ก็จะเป็นเหงือกนะครับแล้วก็เติมฟัน โอ้โหฟันเราควรจะวาดฟันคู่ก่อนนะฟันหน้าคู่ก่อนมันจะได้ง่ายครับอันนี้นี่ผมวาดผิดนะ <laughs> ดันไปวาดข้างด้านข้างเนี่ยต้องวาดคู่หน้าก่อนนะคู่หน้าคู่หลัง โอเค ต่อไปเราก็ทำการตัดเส้นได้เลยครับนี่ตัดเส้นคู่หน้าก่อนเลยนะเวลาวาดก็วาดคู่หน้าก่อนนะฟันน่ะอย่าไปวาดฟันด้านข้างแบบผมเมื่อกี้นะ <laughs> นี่วาดปากปากก็จะกว้างๆหน่อยสำหรับเจ้าตัวนี้ คือหน้ามันจะค่อนข้างดูทะเลนมากเลยอ่ะเนี่ยโชว์ฟัน นี่ประมาณนี้ ปากกาผมอาจจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะเพราะว่าดินสอกดผมก็มีปัญหานะครับ แนะนำเลยนะครับดินสอกดเพื่อนๆอย่าไปซื้อ ร้าน20 บาทนะเนี่ย มันผงคาร์บอนของมันทำให้ดินสอไม่ให้ปากกาเราขีดไม่ค่อยจะติดนะเนี่ยปากกาก็เริ่มไม่ค่อยมีคุณภาพแล้ว <laughs> เริ่มจะเสื่อมแล้วนะก็เลยยิ่งขีดไม่ติดเข้าไปใหญ่เลย จากนั้นเราก็เดี๋ยวก่อนเติมฟันแป๊บนึงเนี่ยมันขีดไม่ติดเนี่ย จากนั้นเราก็ใช้ yellow นะครับนี่ปาดเป็นผิวเลยเหมือนเดิมครับ พยายามปาดให้มันเนียบที่สุดนะครับพยายามอย่าเลอะออกจากกรอบนะครับ หรือเลอะไปโดนในส่วนที่เราจะบังพ่นนะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย จากนั้นเราก็ใช้ lemon yellow นะครับทำการระบาย blend ทับก็ไปอีกรอบหนึ่งนะครับจะทำให้สีผิวเนี่ยมันเนียนยิ่งขึ้นนะ เนี่ย เป็นไปได้ก็ถ้าเราทะแยงซ้ายแล้วอันนี้ก็จะทะแยงขวานะจะดีมากเลยนะครับสีจะได้เกลี่ยเท่ากัน ต่อไปเราก็ใช้ carmine นะครับทำการระบายแดงๆตรงเหงือกมันเลยนะ <laughs> นี่มันสีผมใช้สีดีเพราะมันสดดี จากนั้นเราก็ใช้สีดำนะครับระบายร่องปากเลยครับ คราวนี้นี่ฟันนี่จะดูโดดเด่นเลยนะเพราะตรงนี้มันสีดำนะ ฟันขาวก็จะสวยแต่ว่าเรามาเติมขี้ฟันด้วยบัตรก่อนครับจะได้มีเสน่ห์ยิ่งขึ้นทวีคูณ <laughs> มาครับมาตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับตัวนี้ก็จะเป็นซีมอนแบบ ก็คล้ายๆตัวที่2นะแต่ตัวนี้นี่จะง่ายกว่านะครับ โดยการวาดทรงกลมแบบนี้ครับ นี่คือเส้น balance จากนั้นก็มีลูกตากลมๆประมาณนี้ ตาตรงนี้ข้างในก็จะโตๆหน่อยนะครับนี่ผมระบายดำให้ดูชัดเจน จากนั้นเราก็วาดปากครับ ปากแบบ เขาเรียกว่าอะไรฉีกยิ้ม ฉีกยิ้มแบบจะดูค่อนข้างหลอนๆนิดนึงนะ นี่อย่างกว้างเลย นี่อันนี้คือขากรรไกรล่างนะ วาดให้มันเชื่อมกันมันจะแหลมๆเลย แล้วก็ฟันแหลมๆฟันฉลาม ดูแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะร่างนี้ นี่แล้วก็ทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ครับทรงผมแหลมๆแล้วก็หงอน เหมือนหงอนปิกาโลเลยครับนี่ ต่อไปก็เป็นการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับก็ทำการตัดเส้นไปเลยครับนี่พยายามตัดให้มันตรงนะ นี่ประมาณนี้ ค่อยๆตัดไปนะครับใจเย็น บางทีตอนนี้ปากกาผมมันติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับทำให้มีอุปสรรคในการวาดค่อนข้างจะสูงนะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนปากกานะเพราะว่าหมึกมันยังไม่หมดนะ ของผมนี่ถ้าหมึกหมดแล้วถึงจะค่อยเปลี่ยนนะจะได้ใช้แล้วคุ้ม พยายามตัดให้มันดูดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ต่อไปเราก็ระบายสีเหลือง yellow ได้เลยครับนี่ ระบายเอาให้ทั่วเลยนะครับ ก็พยายามเน้นไม่ให้มันเลอะกรอบนะ แต่ของผมเนี่ยอาจจะเลอะไปบ้างนะไม่เป็นไร <laughs> ต่อไปก็ใช้ lemon yellow นะครับระบายถมทับอีกครั้งหนึ่ง เพิ่มให้มันสีมันเกลี่ยเนียนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ สวย ต่อไปก็ใช้ สี blush นะครับทำการเติมขี้ฟันสักหน่อยจะได้มีเสน่ห์นะ <laughs> โอ้โหเฟี้ยว ต่อไปก็ลงดำตามร่องปากนิดนึงนะครับ ยิ่งมีมิติเพิ่มขึ้นอีกทวีคูณรวมตาด้วย แจ๋ว มาภาพต่อไปเลยนะครับ สำหรับภาพนี้นี่ก็จะแบบ ออกจะดูแนวแบบ horror นิดนึงนะมันอาจจะดูแบบมนุษย์ต่างดาวผสมด้วยนะครับนี่วาดมาถึงก็ไม่ใช่ทรงกลมนะครับเป็นทรงแบบลีๆหน่อยๆ แล้วก็ผ่ากลางนะครับ เส้น balance คือเส้นที่ผ่ากลางนะแล้วตรงนี้คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นครับไอ้ที่ผมโค้งๆมาเนี่ยนี่คือฟันมันนะครับ ฟันแหลมๆอยู่ในโค้งๆที่ผมร่างตอนแรกครับ นี่คือทรงผมมันนะครับแล้วก็ เป็นช่วงปากมันกำลังเผยอแล้วก็หนามเอาจริงๆเหมือนทุเรียนครับเนี่ย แหลมๆไปเลย เนี่ย โหแล้วนี่ก็คือตัวมันครับอะไรที่ทำให้รู้ว่าเราเป็นว่ามันเป็นซิมอนก็ตรงนี้ครับหงอน <laughs> ต่อไปก็ทำการตัดเส้นได้เลยครับนี่ ไอตัวนี้อาจจะดูไม่ยากหน่อยนะครับถ้าเพื่อนๆเคยเห็นทุเรียนว่าวาดยังไงนะครับ ปากกาผมก็เริ่ม ติดยากแล้วนะครับ อาจจะขาดขาดหายหายเป็นบางช่วงนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปเติมเองได้เลยนะเนี่ยของผมมันไม่ค่อยติดว่ะ เพราะว่าปากกาอาจจะหมึกไม่ค่อยดีนะหมึกแตก กับดินสอกดที่ไส้มันค่อนข้างจะ ทำให้ปากกามันไม่ติดนะ ทนทนเอาหน่อยครับ ถ้าปากกามันไม่หมดก็ไม่เลิกลา ต่อไปเราก็ทำการระบายสี yellow นะครับนี่สีเหลือง พ่นไปให้ทั่วเลยนี่ อย่าไปโดนเลอะฟันมันครับเดี๋ยวฟันมันจะเหลืองอ๋อย ต่อไปเราก็ใช้ lemon yellow เนี่ยทำการเกลี่ยสีนะครับ อะไรที่มันว่างๆแล้วมันดูไม่สวยก็ใช้เนี่ยเกลี่ยได้เลยนะเนี่ย เกลี่ยให้ทั่วๆอย่าให้เลอะออกนอกกรอบนะครับ ต่อไปเราก็ลงดำครับ ลงดำก็พยายามหน่อยนะ เพราะว่ามันจับลำบากแถมยังไม่แหลมด้วยนะ <laughs> อย่าไปเลอะฟันแหลมๆเชียวนะ ถ้าเลอะฟันแหลมๆนี่คือเหมือนฟันหายเลยนะ แก้ก็แก้ยากนะครับ ฉะนั้นเราต้องระวัง สวยอยู่ มาภาพต่อไปเลยครับ ภาพต่อไปนี่ โอ้โห ดูไงก็ออกแนวเอเลี่ยนเลยนะ ผมก็ไม่รู้มันอยู่เฟสไหนแล้วนะครับ เราทำการวาดทรงกลมได้เลย วาดมันทุกเฟสนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเฟสไหนเป็นเฟสไหนนะ เพื่อนๆแยกกันเอาเองเลยนะ <laughs> อันนี้คือเอกลักษณ์ของซิมอนนะครับ มีหงอนแล้วก็มีทรงผมแหลมๆ จากนั้นก็ปากนะครับ อย่างที่ผมสังเกตเห็นตอนนี้นะครับซิมอนนี่ส่วนใหญ่จะ มีร่างที่เกี่ยวกับปากเยอะมากเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นปากอะ <laughs> อยู่ ในลำคอเนี่ยมีฟัน ซิมอนน่าจะโชว์ความทะเลนของมันอยู่ตรงที่ฟันมีตาอยู่ข้างในปากมันด้วยนะเนี่ยตาสามก้อนเลย โอ้โหเดือด ต่อไปก็แหลมๆนะครับ มีสองอันครับ ต่อไปก็ทำการตัดเส้นแบบคร่าวๆได้เลยครับนี่ ขูดไปครับ เวลาตัดเส้นเราก็ต้องใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งหัวร้อนนะกับปากกาที่กดไม่ค่อยติดนะ <laughs> สงสัยผมไม่ไหวแล้วว่ะ จะต้องไปหาเปลี่ยนละ มาเปลี่ยนลองเปลี่ยนอีกแท่งหนึ่งครับ โอ้โห <laughs> หนักกว่าเดิมวะเนี่ยกดไม่ติดเลยวะ เดี๋ยว โอ้โห มันเปลี่ยนกลับเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวผมขอถ่ายตัวนี้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนปากกาแล้ว ไม่ไหวแล้วครับมันไม่ค่อยจะติดว่ะ เนี่ยเพื่อนๆก็ขีดตามที่เราสเก็ตไว้เลยนะครับ ต่อไปเราก็ใช้สี carmine นะครับระบายตรงตาแดงๆข้างใน3ก้อนเลย จากนั้นก็ yellow ครับเช่นเคยครับระบายตรงผิว พยายามขัดผิวให้มันเนียบเนียนนะ แต่ถ้าไม่เนียนมันทะลุออกมาก็ต้องช่างมันครับเราจะต้อง move on <laughs> ทำเท่าที่ทำได้นะครับอย่าเยอะเกินหรือน้อยไปนะครับ นี่ ต่อไปเราก็ใช้ lemon yellow นะครับถมทับเลย สีที่ได้จะค่อนข้างออกดูสดสว่างแล้วก็สวยงามเลยนะครับ เป๊ะเวอร์ จากนั้นเราก็ใช้สีดำนะครับระบายเล็บอันนี้อาจจะยากกว่าไอตัวก่อนหน้านี้นะเพราะว่ามันมีลูกตาข้างในด้วยนะครับฉะนั้นเราต้องระมัดระวังนะครับ สีดำนี่ถ้าระบายพลาดแล้วคือ ไอตัวที่โดนสีดำทับนี่มันจะหายเลยนะ นี่คือข้อควรระวังเลย ร่างต่อไปของเจ้าซิมอนนี่ก็บอกเลยนะครับโอ้โหเป็นมนุษย์ต่างดาวที่หนักยิ่งกว่าเดิมเลยนะ <laughs> มาเรามาวาดโดยการวาดทรงกลมกันก่อนเลยครับแบบนี้นี่ ตัวนี้นี่ก็แทบจะไม่ต่างกับตัวเมื่อกี้เลยนะ ส่วนใหญ่เจ้าซิมอนนี่มันจะเน้นเป็นมนุษย์ต่างดาวปากนะ นี่ ลากเส้น balance มันยาวๆเลยเพราะปากมันยาวครับนี่อย่างยืดเลย นี่แล้วก็วาดตาม เส้นคู่ขนานมาเลยนะครับมันก็จะกลายเป็น ขากรรไกรล่างไปเลยนะเนี่ย ประมาณเนี้ย จากนั้นก็จะ มีฟันแหลมๆฟันฉลามนะครับแหลมๆอย่างนี้เลย ทั้งข้างบนและข้างล่าง ข้างล่างอาจจะจัดจ้านหน่อยนะ <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมครับมีลูกตาอยู่ข้างในนะ แต่จะเป็นตาแค่2ลูกนะ แต่พิเศษกว่าก็คือตาจริงของมันเนี่ยมันมีลูกเดียวนะครับ <laughs> นี่มันเหมือนเป็นไซคอปเลยอะ <laughs> มนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยนชัดๆแต่ว่ามันก็มีลักษณะจุดเด่นของซิมอนอยู่นะครับนี่ตรงหูแหลมๆกับทรงผมแหลมๆเป็นหงอนไก่เลย แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นะเป็นแท่งเสียบที่หัวเนี่ย เต็มไปหมดเลย ร่างนี้ถือว่าประหลาดมากครับ แล้วก็วาดตัว โอเค ตรงนี้ก็มีตาอีกครับ โอ้โหเยอะไปไหนเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับเราก็ทำการตัดได้เลยอย่างนี้นี่ ก็พยายามตัดเส้นให้มันตรงกับเส้นสเก็ตของเรานะครับ แล้วปากกาผมก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ <laughs> ขีดไม่ติดนี่บอกเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญมากเลยนะ นี่ขนาดของใหม่ยังขีดติดเลยนะเพราะว่าไอ้ไส้ดินสอกดเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะ แต่ใช้ทิ้งหมดก็ใช้เรื่องครับเสียดายตังค์นะต้องใช้มันหมดก่อน <laughs> แต่คราวหลังผมจะไม่ซื้อแล้ว มันค่อนข้างจะไม่ค่อยมีคุณภาพนะ พอเขียนไปแล้วนี่ใช้ปากกาตัดเส้นไม่ได้เลยนะ มา นี่คือตาเนี่ยมันขีดไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ต่อไปเราก็ทำการลงสีได้เลยครับระบายสีด้วย yellow นะครับเป็นการเคลือบทั้งตัว เหมือนชุบตัวให้เป็นสีเหลืองไปเลย เอาให้เหลืองอ่อยเป็นขี้เลยนะ นี่โอเคพอประมาณครับ จากนั้นเราก็ใช้ lemon yellow นะครับสีเหลืองมะนาวทับอีก layer หนึ่งนะครับอย่างนี้เลย เป็นการเกลี่ยสีนั่นเองนะครับทำให้สีนี่มันเสมอกันแล้วออกมาสดสวยเงาแวบเลยนะครับ ต่อไปเราก็ทำการใช้สีดำนะครับระบายร่องปากเลยนะครับ กับลูกตา นี่ งานนี้นี่คือไม่มีชมพูให้เห็นแน่นอน เพราะว่าแค่3สีก็เกินพอแล้วนะ <laughs> สำหรับเจ้าตัวซิมอน เดี๋ยวไปถมดำกันเอาเองนะ ต่อไปครับก็จะมาเป็นตัวซิมอนอีกแล้วนะครับแต่เป็นซิมอนล่างปากนะ <laughs> เจ้าตัวซิมอนนี่มีพฤติกรรมทางด้าน ปากหลากหลายนะเยอะมากเลยเนี่ยสังเกตดูที่ผมวาดเนี่ยผมวาดพยายามวาดหลายๆเฟสที่เห็นนะ ส่วนใหญ่จะมีอาการผิดปกติทางปากนะสำหรับเจ้าตัวซีมอนเนี่ยปากมันค่อนข้างจะแบบโอ้โหหลายแบบมาก นี่อันนี้ปากนะมันกว้างอย่างนี้เลย นี่มันอ้าปากกว้างนะ ส่วนตานี่มันน่าจะเงยไปข้างบนมองไม่เห็นครับเลยไม่วาดครับอันนี้เราจะวาดปากแล้วก็เป็นเนี่ยเป็นโครงก่อนแล้วก็มีเหงือกแล้วก็ตามด้วยฟันคู่หน้านะพยายามวาดฟันคู่หน้าก่อนนะ แล้วค่อยไล่ไปเป็นคู่หลังซ้ายขวา เช่นกันครับนี่ พยายามวาดคู่หน้าก่อนนะแล้วก็ไปคู่หลังๆสวย นี่คือเอกลักษณ์ครับแหลมๆทรงผมแล้วก็มีหงอน ต่อไปตัวก็ เรียบๆเลยนะครับส่วนตัว โอเค แล้วก็มาตัดเส้นแบบคร่าวๆได้เลยครับ นี่ พยายามตัดให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะ <laughs> ผมนี่ตัดแล้วแบบ ยิ่งตัดยิ่งออกลายนะออกลายชุ่ยนะเนี่ย <laughs> ยิ่งปากกาขีดไม่ติดรับรองภาพนี้นี่โอ้โหอลามงามตาแน่ นี่ เวลาเราวาดไอตัวซิมอนเราก็อย่าลืมจุดเด่นของมันนะถึงแม้มันจะดูคล้ายๆกันหมดนะแต่ว่ามันจะมีจุดเด่นเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมันเป็นจุดเด่นที่ค่อนข้างใหญ่นะดูเด่นสะดุดตาเลย นี่อันนี้ก็ปกติครับเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ใช้ yellow นะครับลงรองพื้นเลยครับเหมือนเดิมเลยนะครับ การที่เราเมื่อฝึกซ้ำตัวเดิมเนี่ยทำให้เราเกิดความชำนาญนะแล้วเราก็จะเห็นเอกลักษณ์ของ character ตัวนั้นด้วยนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยซิมอนเนี่ยปากเนี่ยโคตรจะเด่นเลย ต่อไปก็ลงสีด้วย lemon yellow นะครับทำการ blend ให้ทั่ว ขัดให้มันงันแวบ <laughs> ขัดให้มันเงาสีเหลืองแวบเลยนะครับ ต่อไปเราก็ใช้ carmine นะครับนี่ระบายตรงเหงือกเช่นเคยนะครับอาจจะสดไปหน่อยแต่ว่าใช้อย่างเงี้ยแหละเฟี้ยวดีเพราะสีชมพูใกล้หมดแล้ว ต่อไปก็ลงดำตามร่องปากได้เลยนะครับ เนี่ยดำก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับที่ใช้เยอะโคตรแต่ก็ต้องใช้นะครับ ต่อไปก็ลงบลัชนะครับทำการเติมขี้ฟันเล็กน้อยนะครับจะได้ดูสมจริง <laughs> หรือเปล่าวะ มา ต่อไปเราก็จะมาวาดซิมอนกันอีกนะครับแต่ซิมอนร่างนี้ก็จะเป็นแบบ ร่างที่ดูเหมือนมนุษย์ต่างดาวนะครับก่อนหน้านี้นี่ที่เห็นยิ้มยิ้มทางด้านซ้ายมือนี่อาจจะแบบว่าแค่เงยหน้าขึ้นแล้วก็ยิ้มนะยังดูไม่ประหลาดเท่าไหร่แต่ตัวนี้นี่ประหลาดจริง เนี่ยไอ้ตรงนี้ที่เห็นผมวาดอยู่นี่คือไม่ใช่ลูกรักบี้นะครับแต่มันเป็นปากนะ <laughs> ในข้างในปากมันก็มีลูกตาลูกตาใครไม่รู้ครับเข้าไปอยู่ในท้องมันซะแล้วนะ แล้วนี่คือฟันล่างเติมฟันล่างไป ต่อไปนี่คือฟันบนนะ เนี่ยมันหายเข้าไปในทั้งตัวเลยนะโผล่มาแต่หน้า อันนี้ก็แปลกครับ ไปเราก็จะเป็นวาด เนี่ยเอกลักษณ์ของเจ้าตัวซิมอน นี่ มันจะมีกลมๆมีหางแหลมมีหูแหลมๆมีผมแหลมๆสองเส้น แล้วก็เป็น ท้อง ก็ให้มันฉีกขาดเลือดนิดนึง ต่อไปก็ทำการตัดเส้นแบบคร่าวๆได้เลยนะครับ หลังจากเปลี่ยนปากกาแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ <laughs> อาจจะมีติด ขีดติดติดขัดขัดบ้างนะเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าราคาถูกมันก็จะประมาณนี้แหละ นี่ คางอย่างแหลมเลยแล้วก็มีตาอยู่ข้างใน บอกเลยว่าน่ากลัวมากครับร่างนี้ ทั้งน่ากลัวทั้งสวยนะ <laughs> แยกไม่ออกเลยทีเดียว ต่อไปเราก็ใช้คามีนะครับระบายในร่องปากได้เลยนะครับร่องปากเราจะได้สีชมพูนะครับ เบื่อเบื่อสีดำก็สลับเป็นคามีนก็ได้นะจะได้ดูสดๆหน่อยดูเป็นเลือด ต่อไปก็ใช้ yellow นะครับเหมือนเธอครับระบายผิว ผิวปูมัน สวย นี่ครับ ต่อไปก็ใช้เคล็ดลับเลยนะครับเหลืองมะนาว ทำการปะลงไปอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับเอาให้เหี้ยนเกรียนเลยนะครับ นี่แล้วสีมันจะออกมาโคตรปัง มาครับตัวต่อไปครับไอตัวนี้นี่ก็เป็นอีกตัวที่เรียกว่า ก็คล้ายมนุษย์ต่างดาว <laughs> จริงๆมันก็เหมือนมนุษย์ต่างดาวกันไปหมดเลยนะ แต่ตัวนี้นี่จะคล้ายมนุษย์ต่างดาวหรือสัตว์ประหลาดยุคแรกๆนะนี่ตาเดียวไซคลอป ต่อไปก็มีเขาครับเขาก็มีแค่4ชิ้นนะ เนี่ยประมาณนี้แล้วก็แบ่ง ตรงนี้เป็นฟันหน้าของ เจ้าตัวบอสมันนะครับ แล้วก็มาวาดด้านล่าง นี่ ด้านล่างตรงนี้ก็เป็นฟันนี่ตรงนี้คือฟันนะครับ ไปแย่มันมาเอากัดนี่โอ้โหนิ้วมีขาดนะเนี่ย ต่อไปเราก็ทำการดัดแปลง character ของเราครับ นี่ตาจะโตๆกลมๆอารมณ์เหมือนอยากจะคลองนี้มานานแล้วนะ <laughs> สำหรับเจ้าตัวซีมอน ร่างนี้มาแบบ ตัวนี้น่าจะเหมือนมนุษย์ต่างดาวที่สุดหรือเปล่าเนี่ย เหมือนอยู่นะเนี่ย เติมฟันไปชึบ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 แหลมๆสวย ต่อไปเราก็ใช้ yellow นะครับทำการเช็ดร่องพื้นเลยครับนี่ ต่อไปเราก็ใช้ lemon yellow นะครับทำการระบายทับอีกชั้นหนึ่งมันจะทำให้ ดูดีมีมิติเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง <laughs> ต่อไปก็ใช้สีดำนะครับ ทำการแต้มในส่วนที่เป็นรายละเอียด detail ปลีกย่อยนะครับ บางทีก็ค่อยๆฝนหน่อยนะฝนแรงมากแล้วเดี๋ยวไม่มีดินสอดำใช้ ร่างนี้ของเจ้าซีมอนก็จะเป็นร่างที่ถือว่าพิเศษหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นร่างที่ตอบโจทย์ทุกร่างที่ผมวาดซีมอนมาเลยนะโอ้โหเพราะมันรวมเอาจุดเด่นทั้งหมดของซีมอนมารวมตัวกันที่ตัวเดียวเลยนี่อันนี้คือทรงกลมนะก็จะวาดให้มันรีๆใหญ่ๆไปเลยนะเพราะว่าจุดเด่นมันอยู่ตรงนี้ครับนั่นก็คือปากมันนั่นเองนะเนี่ยปากมัน โอ้แล้วก็เติมจุดเด่นของซีมอนไปนะครับที่จะมีหงอน แล้วก็มีหูแหลมๆประมาณนี้ครับ ส่วนผมแหลมๆของมันไม่ต้องเติมนะเพราะมันอ้าปากซะสุดขนาดนี้เลยแล้วนี่คือฟันนะฟันบนกับฟันล่าง นี่ล่างเป็นโค้งมาก่อนครับแล้วเราจะได้วาดฟันได้ง่ายขึ้นนะมันจะเรียงตัวสวย จากนั้นเราก็วาดจุดเด่นของเจ้าซีมอนไปเลยนะครับทุกครั้งที่มีเปลี่ยนร่างนี่มันจะต้องมีอะไรเกี่ยวกับปากนะนี่ก็คือปากนะมีปากของปากอีกชั้นหนึ่งนะโอ้โห แล้วนี่คือตา ตาก็แบบเด๋อเลยนะครับมีทั้งตา แล้วก็มีปากอีกสักหน่อยนึงอ๋อเนี่ย โอ้โหมันจะเยอะไปไหนเนี่ยจุดเด่นของมันเลยนะครับ <laughs> วาดมาจนสังเกตได้เลยนะว่าแต่ละร่างนี่มันจะมีอัตลักษณ์เกี่ยวกับปากที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าอยู่ในร่องปากเหมือนกันครับ ต่อไปเราก็จะทำการตัดเส้นแบบคร่าวๆได้เลยนะ นี่ตัดเพื่อให้มันดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะ กับจุดเด่นที่แบบ มันก็มีเอกลักษณ์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ คนเขาก็ช่างสรรหาทำหลากหลายนะหลากหลายท่าทาง <laughs> แต่ทุกครั้งที่ออกมานี่เริ่มจะประหลาดเข้าไปทุกทีแล้วนะ อันนี้ก็ประหลาดมากนะครับ ยิ่งกว่าไคจูนะ เติมฟันไป เวลาเราตัดเส้นเนี่ยข้อควรเลยนะข้อควรระวังเลยนะ นั่นก็คือเราต้อง จำให้ได้นะว่าเส้นไหนที่เราจะเอานะ โอกาสพลาดนี่มีสูงมากนะเพราะพลาดแล้วนี่ไม่ต้องบอกเลยนะลบไม่ได้นะเพราะว่าวาดบนกระดาษนะ มันจะค่อนข้างจะท้าทายนะไม่ใช่วาดในดิจิตอลนะ พลาดแล้วลบได้อันนี้คือ อย่าลบเลยดีกว่าครับเดี๋ยวกระดาษขาด ต่อไปเราก็มาละเลงสี yellow กันเลยครับนี่ปาดไปมั่วๆเลยนะแต่พยายามอย่าให้มันหลุดกรอบนะ แค่นี้เราก็ได้สีเหลืองเคลือบทั้งตัวแบบสวยๆแล้ว เนี่ยประมาณนี้แหละต่อไปเราก็ใช้ lemon yellow ครับเหลืองมะนาว นี่ทำการซัดไปอีกดอกหนึ่งนะครับงานนี้นี่บอกได้เลยว่าโคตรจะเนียบครับเนี่ยเห็นไหมดูผมเป็นตัวอย่าง <laughs> ต่อไปเราก็ลงดำได้เลยครับ เนี่ยลงสีดำก็พยายามค่อยๆบรรจงนะเพราะว่าถ้าเลอะไปทีเดียวนี่คือไม่ต้องบอกนะครับหายแน่นอนครับทั้งตาทั้งปากที่ยัดอยู่ในนี้ ฉะนั้นเวลาระบายต้องระวังนะครับเพราะสีไม้ก็ยิ่งสั้นจับก็ลำบากนะฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวังถึงขั้นสุด เป็นไงเล่าเวลามาเรียงกันเยอะๆโคตรอลังการ